อืมลื่นสดอร่อย
นี่มันเยิ้มๆเลย อืม อันนี้คิดมาแล้วคิดนานนะ
สดมากอืมมันสดอ่ะ สวัสดีค่ะ ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะมาทานบุฟเฟ่ต์นะฮะที่ห้องอาหาร Red Oven นะครับที่โรงแรม SO Bangkok นะครับที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นห้องอาหารที่ติด top ๆของกรุงเทพเลย
วันนี้บุฟเฟ่นานาชาติของเรามีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่น
อืม อืม
และอาหารฝรั่งเศสเลยค่ะ
แต่ละอย่างเนี่ยบอกเลยว่าน่าทานทั้งนั้น
ที่นี่นะคะเขาจะแบ่งเป็น weekend กับ weekday นะคะ
ใช่ครับ
weekend เนี่ยก็คือวันศุกร์กับเสาร์และวันนี้วันศุกร์
อย่างเช่นวันนี้เนี่ย เป็น weekend นะฮะก็จะมีแบบซีฟู้ดเนี่ยอัดแน่นกว่าวันธรรมดา
อ่า อ่าสำหรับ weekday นะคะก็คือวันอาทิตย์พุธพฤหัสนะคะ
อืมครับ ครับ
จะเน้น station ของ Homemade Pasta ค่ะ ที่เราสามารถเลือกสรรได้ว่าจะใช้เส้นพาสต้าอะไร แล้วก็ชีสนำเข้าจากต่างประเทศจากอิตาลีนั่นเอง
ใช่ เขาบอกว่ามีให้เลือกถึงสี่นะ four ชีสนอกจากพาสต้าแล้วก็ยังมีซีฟู้ดเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แน่นเท่าวัน
ใช่ ใช่
weekend เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีสเต็กนู่นนั่นนี่เยอะเลย
เออ ขนมจีนอะไรอย่างงี้ก็มีนะ
ใช่ขนมนะขนมนี้ก็พรีเมียมเหมือนกันนะไอศครีม homemade
นะครับ อืม อย่างเช่น ใช่เค้กก็ homemade นะครับ
ใช่แล้วก็มีอะไรนะ ฟองดูด้วยนะคะ
ฟองดูช็อกโกแลตฟองดู วันนี้หลักๆที่เรามาเนี่ยเรามาเน้นซีฟู้ดแล้วกันเพราะว่าเป็น
นะ ค่ะ
weekend
อันนี้เราตักมาแค่บางส่วนนะ มา test
อันจริงเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนอันนี้เป็นแค่บางส่วนเดี๋ยวกินไม่หมดไง
ใช่มีเยอะกว่านี้แต่ แต่จริงๆ บางส่วนของเราก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะแบงค์จะลองกินอะไรดีเนอะ
นั่นน่ะสิต้อง ต้องพึ่งตากล้องนะครับตากล้องต้องกินด้วยกันแล้ว
งั้นอันนี้ขอนำเสนอเลยนะคะ
นะครับ
อันนี้เลยค่ะ หอยนางรมนะคะ ก็คือเป็น
ครับ
oyster นะคะ Fendicaire นะคะ
นี
ข่องฝรั่งเศส ขอแบบว่ากินแบบไทยๆเลยจิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ
น่ากินมาก
อืม
เป็นไงฮะ
สดชื่น
เมื่อกี้หอยจากอะไรนะฝรั่งเศส
ใช่
ผมก็มีหอยฮะ
อ่ะ หอยอะไรคะ
หอยอันนี้จากประเทศสเปน
อ่า
อ่า มาริลานะครับอันนี้จากประเทศสเปนนะครับนี่ครับอันนี้หอยจากประเทศสเปนนะครับความสดยังอยู่เลยขนาดบินมาไกลนะเนี่ย
ใช่ อ่า
เอ อลองจิ้มนี้ครับ อืม สดมาก
อืม
อร่อยมากครับเนื้อนุ่มมาก
เอาเรามากินปูเลยดีกว่านะคะ
ครับผมอันนี้มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ฮะ อันนี้ชื่อ
เห็นท่องมาตั้งนาน
บูแครบ <laughs> ชื่อ blue crab นะคะ ก็คือปูมานั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ
อ่า เพลงก็แดนมาก
อืม อืม
เป็นไงฮะ
มันสดอ่ะ
เนาะ
แล้วมันก็หลุดมาทั้งอันเลยอ่ะ ถ้าเกิดไม่สดแล้วมันจะติด
อันนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ
อืม
นี่มันเยิ้มๆเลย เนื้อแน่นมาก อืม
โห กินคำเดียว
แน่นอน ง่ายมาก
แน่น สำหรับใครนะคะที่อยากมาแบบนี้นะคะ มาที่นี่เลยห้องอาหาร Red Oven นะคะเปิดตั้งแต่
ครับ
หก โมงถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ วัน weekday นะคะ ก็คือวันอาทิตย์พุธพฤหัสส่วน weekend ก็คือวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ
ครับ แล้วก็ราคาสำหรับ weekday นะ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า
ค่ะ
บาทนะฮะ weekend เนี่ย
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านเท่านั้นค่ะ
พิเศษนะเฉพาะที่นี่เท่านั้น
ใช่แล้วก็แถมฟรีนะคะ ใครที่ทำการจองเลยตอนนี้นะ
ครับ
จะได้รับฟรีนะคะ ฟรี four mocktail and soft drink ไปเลยค่ะ และที่สำคัญกินไม่จำกัดเวลา
ครับ จะอยู่ถึงสี่ทุ่มครึ่งก็ได้ตั้งแต่หกโมง
ใช่มาตั้งแต่หก โมงแล้วก็กลับตอน
ใช่ฮะ
สี่ทุ่มครึ่งก็ได้
อันนี้ชอบมากนะครับก็คือกินยาวๆไป
ใช่เลย
นั่งคอฟังเสียงดนตรีเนี่ย
ใช่
จะลุกมาเต้นก็ได้นะ
ใช่เลย
โอเคฮะเดี๋ยวต้องขอตัวจัดการที่เหลือก่อนละกันนะครับ
นะ ค่ะ บ๊ายบาย